ก็สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับสำหรับผู้ที่สนใจในการปลูกสละอินโดนะครับพี่เด้อสำหรับมื้อนี้นะครับ วันที่ 27 สิงหาคม 2567 ครับผม สวนไออุ่นรักของเฮาสิพาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งสวนสละอินโดครับสำหรับปีนี้สละอินโดหมากสุกมันครับหน่วยสุกมันหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อปีนี้หน่วยสุกหมดแล้วครับ ตั้งเป้าไว้ว่าสิได้ 2,000 กิโลขึ้นไปพี่น้อง แต่ว่าเก็บหมดแล้วเนี่ยพอมาเช็คเมืองแล้วว่าได้จักกิโล เช็คเมืองแล้วได้1,700กว่ากิโลพี่น้อง ถือว่าบ่ได้ตามที่ตั้งเป้าไว้ปานใดแต่ก็คือว่าล่ะพี่น้องปีนี้โอ้สุดยอดอีหลีครับ แดดก็แดดแห้งครับฮ้อนก็ฮ้อนครับแล้งก็แล้งครับ การให้ปุ๋ยให้น้ำก็เลยบ่ค่อยจะเพียงพอปานใดครับพี่น้อง ผลผลิตที่ออกมาก็เลยบ่ได้ตามเป้าปานใดครับ จริงๆ ปกติมันจะเก็บฮอดสิ้นเดือนกันยาพุ่นแหละครับ แต่ว่าปีนี้มันก็ค่อนข้างจะหมดเร็ว เพราะว่าสภาพอากาศบ่ค่อยเป็นใจปานใดครับพี่น้อง ลูกค้าที่ทักมาซื้อหมากสละช่วงนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมันหมดอีหลีครับไว้สงกรานต์ปีหน้าครับผมเมษาปีหน้าเนาะครับเนาะจังว่ากันใหม่ก็จังสิมีผลสุกของสละอินโดออกสู่ตลาดอีกเทื่อหนึงนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับการบริหารจัดการสวนเนี่ยหลักๆเลยครับผมก็คือการตกแต่งทางใบสละอินโดนะครับ การแต่งแขนงนี่ครับคือจังซี่ตัวนี้เขาแต่งออกไปแล้วครับพี่น้อง แต่งทางใบที่แก่ๆนะครับเนาะแต่งแขนงที่มันออกมาหลายๆนี่ตัดออกไปเลยครับพี่น้องเหลือไว้เฉพาะต้นใหญ่ที่เฮามีไว้อยู่ซ้ำนี่แหละครับแขนงตัวใดที่ขึ้นมาเพิ่มอีกกับพี่น้องก็ตัดออกไปเลยครับก้านใบตัวใดที่มันแก่ๆนะครับเนาะที่มันเบียดมันบีบดอกสละอินโดเขาก็ตัดออกไปเลยครับพี่น้องนี่สังเกตเมืองทางใบนี่ครับที่ตัดออกมาแล้วยังกองกันเอเล่อยู่ครับพุ่นน่ะของอาญาเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลีครับทางใบมัน การจัดการทางใบอยู่สวนกะเวลาที่เขาตัดออกมาแล้วเขาสิกองไว้ให้มันแห้งจักหน่อยซะก่อนครับพี่น้อง เพราะว่าเวลาขนเนี่ย มันจังบ่หนักครับนี่สังเกตเมืองตัวนี้ยังเขียวๆอยู่ครับ ตัดมือว่านมือก่อนเนี่ยเราก็ต้องรอให้มันแห้งให้มันเหี่ยวจักหน่อยซะก่อนครับ เวลาเราขนมันจังบ่หนัก ขนออกไปก็คือเผาอย่างเดียวเด้อพี่น้องอยู่นี่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับบ่มีเวลาไปบดไปสับไปปั่นมีเครื่องครับ เครื่องปั่นหญ้าเครื่องสับหญ้าเครื่องบดหญ้าก็มีครับ แต่ว่าบ่มีเวลาเฮ็ดหรอกครับ เผามันโลดเผาอย่างเดียวครับ ผมพาพี่น้องมาเบิ่งต้นที่ยังบ่ได้แต่งทางใบบ่ได้แต่งแขนงครับนี่ครับ สังเกตเบิ่งต้นนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันสุดยอดของความหนาแน่นเลย มันแน่นแฮงอีหลีครับพี่น้อง ต้นนี้เฮาบ่ทันได้แต่งเด้อครับ เป็นต้นตัวผู้นะครับเนาะ เป็นต้นตัวผู้แต่ว่าเฮาบ่ทันได้แต่งทางใบ อันนี้แต่งยังบ่แล้วเด้อพี่น้อง ทีนี้เฮาจะต้องแต่งออกครับ พวกแขนงน้อยๆที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยตัดออกให้หมดเลยพี่น้อง บ่ต้องจ่งครับ จ่งไว้เฉพาะต้นใหญ่ที่เฮามีอยู่แล้วนะครับเนาะ ต้นแขนงเฮาตัดออกไปเลย จากนั้นทางใบนะครับ ทางใบที่มันแก่ๆอยู่นอกๆนะครับ บีบดอกบีบหยังนี่เฮาก็ตัดออกไปเลยครับพี่น้อง เพื่อหยัง เพื่อให้ดอกที่มันออกมาใหม่เนี่ย เติบโตได้เต็มที่ครับ ใหญ่ได้เต็มที่ บานได้เต็มที่ ตัวนี้ตัวผู้เวลามันบานเต็มที่เฮาก็สิได้เกสรนะพี่น้อง อันนี้คือต้นบ่ทันได้ตัดเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต้นที่ตัดแล้วครับ ใกล้ๆกันเลยเนี่ย นี่ มันต่างกันแฮงเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ต้นตัวผู้คือกันครับ แต่ว่าเฮาตัดแต่งทางใบเรียบร้อยแล้วครับ ตัดแต่งแขนงเรียบร้อยแล้ว มันก็สิออกมาสวยงามจังซี่แหละพี่น้อง นี่ครับ สวยงามเลยครับพี่น้อง ช่วงนี้ตัวผู้ก็เริ่มบานครับพี่น้อง เริ่มมีเกสรให้เฮาได้เก็บอยู่เด้อครับเด้อ แต่ว่าก็ยังบ่หลายครับ เพราะว่าสภาพอากาศมันยังอยู่ในช่วงที่เป็นฟ้าเป็นฝนอยู่นะครับเนาะ หมดฟ้าหมดฝนช่วงเข้าหน้าหนาวพุ้นล่ะครับ ก็สิมีเกสรหลายๆ ตัวผู้ก็พอได้เก็บอยู่ครับช่วงนี้ ส่วนดอกตัวแม่ก็มีบานอยู่เรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮามีเกสรตัวผู้ เฮาก็เอาเกสรตัวผู้มาผสมไว้เลยครับ คันมันติดก็ดีไปครับ คันบ่ติดก็บ่เป็นหยังครับผม ไคกว่าจะปล่อยให้มันเหี่ยวถิ่มซื่อๆนะครับเนาะ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลการปลูกการดูแลนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามทางช่อง YouTube สวนไออุ่นรักเกษตรผสมผสานก็ได้ครับ หรือว่าจะเข้าไปเบิ่งทางเฟซก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เฟซบุ๊กสวนไออุ่นรักเกษตรผสมผสาน ทางนั้นก็สิมีเป็นข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการดูแลสวนนำนะครับเนาะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับ พี่น้องก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่สนใจในการปลูกสละอินโดสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ หรือว่าผู้ที่ปลูกอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันครับผม มีข้อมูลมีหยังก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ครับ สำหรับการดูแลสวนสละอินโด หรือว่าผู้ที่สนใจจะเข้ามาเบิ่งอยู่สวนก็ได้เด้อครับ ยินดีเด้อครับเด้อ ยินดีต้อนรับสู่ผู้สู่คนครับผม เข้ามาสอบถามกันได้ เข้ามาเบิ่งมาแยงกันได้ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ